ทายนิสัยจากรสชาติปีโป้ที่ทุกคนชอบกัน รสองุ่น คุณคือสายติสต์ของจริง ชอบคิดอะไรที่คนอื่นคาดไม่ถึง บางคนก็มองว่าคุณหยิ่ง แต่จริง ๆ แล้วคุณเป็นคนใจอ่อนขี้สงสาร และนิวจิ๋วที่สุด เจ้าน้ำตา รสแอปเปิ้ล คุณเป็นคนขยัน หัวไว ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สำหรับคนอื่นให้เท่าไหร่ไม่รู้ แต่เพื่อนต้องเต็มร้อย มีเห่าบ้างบางทีเวลาเพื่อนกลับไปคืนดีกับแฟน ตบบ่านะคนรักสีเขียว รสส้ม คุณคือไวรัสสร้างความสุข เป็นคน friendly และติดเพื่อน จัดได้ว่าเพื่อนไป เราไป เพื่อนเจ็บ เราเจ็บ และเป็นคน active แบบ unlimited ขั้นสุด รสลิ้นจี่ สายมินิมอลเรียกพี่ คุณชอบความเรียบง่าย เป็นคนมีเหตุผล และที่สำคัญคุณเป็นคนอบอุ่นสุดๆ ใครได้เป็นแฟนนี่น่าอิจฉามากเลย และรสสตรอเบอรี่ คุณมีความเป็นผู้นำกล้าคิดกล้าทำ และมีความมั่นใจ เป็นคนแสดงออกตรงๆ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นคนใจดี ชอบทำให้คนรอบข้างมีความสุขเสมอ เยี่ยมไปเลย ไหนไหนไหนตรงกันบ้างไหม ลองคอมเมนต์บอกที